Orange heart, orange heart.
你们是不是看我这个这 张
แม่บุญพึกสวัสด
New day, new day.
脸这个死样子，好像一天一天都没事做？
ี ทุกคนทุกคนมาเร็วมาเร็ว
其实我很忙。
ตามพี่เทนให้ผมหน่อย ตามพี่เทนให้ผมหน่อยแม่ พี่แป้งสวัสดี
我最近在研读
Hello,
ครับสวัสดีพี่
心理学的
Nazarene.
พี่เดจีทุกท่าน
你好。
社会心理学，
ไปไปไปเราคูณสองกัน
牛 逼吧？
Double time, double time.
กามิน best of three ใช่ไหม
Maybe ค่ะ maybe
best of three นะ
ค่ะ maybe ค่ะไม่
โอเค
yes yes ไม่รู้ค่ะ
tap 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 โฮมเดย์สวัสดี
Vin said recently I rejected you many times.
ครับช่วยกันนะว้าว what
I said because I was busy now.
欧米伽，ありが と うござい
เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
Because you know I try to make
โอ้
มี
九千一百，我真也很 崇拜你啊！
เดจี let's go เดจี
부스터 부스터 유진 카톡 혼자 부스터 떴니 부스터 갑 떴니 부스터 그 그 그
Means or, or
สวัสดีครับ
真的
super friends.
พี่พี่เดจีทุก
就是
ท่านเลย
Just heads up.
我我想说，
Still good, still good.
เดจี up เดจี
야 골라서 골라
Okay, let's try our best to pass the nine K.
分 分数能 代表很多 东西的，其实 分数可以直接
I know it's so
ไม่บอก
反映你这个人
hard, uh,
จ้าไม่ บอก
厉不厉害了。
but try our best.
ชู แก้เจี๊ยบสวัส ดีพี่เจี๊ยบอยู่ไหมพี่
Try our
不管你是
เจี๊ยบ
keep tapping, keep tapping.
怎样的，
If we have
真的，
พี่ เจี๊ยบ
booster, please
这
อยู่ไหม
drop the
是真的。
ครับพี่
boosters. That does help as well.
你 在社 会这么多年还要学呢，
โอนเดจี let's go
น้องเลมอน
学无止境嘛。
แล้วห้อง
我这个学徒
你好
ผมไม่มีเล
我，
ย
Keep tapping, keep tapping.
谢 谢小爱的三十个波波
ตามพี่เทนมาหน่อยได้ไหม
波波圈，波波圈，
ยอมมี่สวัสดีจ้า
不咋
พี่
Thank you for
打也
แก้ว
follow.
补充一 百
Thank you for
โอ้ยโหกามิน
五十。
follow.
ยังไม่ ได้เลยแย่เหลียว
Tap tap.
유진
แย่เหลียว
โอ้ไม่ใช่ว่า
谢谢苏南
แม่แป๋วขอบคุณคร
You're
好奇baby。
ับ
popular.
对的，曾经有个大师说
ขอบคุณครับ
I
过，
original ขอบคุณใจส้ม
mean, yeah, many
ครับเพื่อนๆเราใจส้มกัน
只要你还
people still
นะครับ เพื่อนๆ
活着，
follows me as well, right?
ทุกคนเลย
那么你永远 都是学徒，
I'm the good friends with them.
เรนเมเกอร์ขอบคุณครับ
你一辈子都要学习，学习是一件很重要的事情。
เดจี up
你已经是好油条了，
เดจี up
那请问什么是坏油条呢？
Because I'm fun,
สายฟ้าตำแหน่งสองเหรอ
所 以你叫大仙，欢迎天
I'm สนุก
ไม่สิแม่แป๋ว
总。
I'm สนุกมาก
อยู่อันดับสองอยู่
我 叫大仙的原因是因为
That's why. Welcome พี่หนุ่มกุล
แม่เอ แม่เอตามพี่เทนได้หน่อยดิ
我小时候玩玩那个网游，
สวัสดี
สวัสดีครับพี่ฤทธิ์
我不知道取什么名字，
สบายดีไหมจ้
โอเค
然后呢，我 那个
า
tap tap tap
角色是一个天兵，
你们好，你们好，Thank you
พี่นาลีขอบคุณ
然后我就给他叫
G，谢谢。
ครับ
大仙，嗯，
โอเค โอเค
对对，小小小
Thank you Jerry，谢谢。Thank you for Orange Heart, Orange Heart, keep tapping, keep tapping ทุกคน
เมื่อกี้ challenge เราไม่ได้นะ ได้ครับได้ครับ
谢谢
พี่พี่เดจีมาใจส้มกันนะ
สบายสบายดีค่ะสบายด
พี่พี่เดจีครับ เฮ้ยเข้ามาเลี้ยว
ี
เข้ามาเลี้ยววินมาเลี้ยว
ค่ะ ทีมแล้วค่ะ
小啊，
It's a Chinese hot pot, Beijing hot pot, I think.
小 公举
วินวิน I follow you นะวิน
Miss you จริงเหรอคิดถึงคิดถึงใจอาไทยไหมคะ
，Are you okay?
วิน I follow you วิน
You good? You feel good?
ขอบคุณค่ะ谢谢。
ทุกคนเราช่วยกันหน่อยนะสวัส
没睡吗？
You too
我以为
ดี
นะ
你睡了呢。
ครับโฮม เดจีอเล็กเดจีพี่
How's the how's everything?
谢谢我们小爱的
ยูเดจี พี่ทิพย์อยู่ไหมพี่ทิพย์
พี่ทิ
สบายไหม
พี่ทิตอนนี้ไม่
donut。
คิดถึงมากๆจริง
พี่ชิปไม่อยู่ พี่เจี๊ยบก็ไม่อยู่หรอกามิน
ขอบคุณค่ะ Me too, me too.
Not good
Long time no see ค่ะ
โอ้ยเอเจขอบคุณครับ
啊，我们
ได้ค่ะ one way 你好
可怜妈妈的哦。
ชาญฮัลโหล แอนสวัสดีครับ พี่แจนสวัสดีครับ พี่พี่เดจีมาแล้ว
Thank you, thank you everyone ค่ะ
เรามาช่วยกันใจส้มนะพี่เดจีครับ พี่พี่เดจี family ครับ ไปไปแบ็คแคท
โอเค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 จมที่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 
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
จมที่นะคะ
ว้ายเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ววินไปแล้ว
อันเดอันเดอันเด we can do it, we can do it. เราทำได้ค่ะทุกคนจะ let's
มาแล้วเข้ามาแล้วเดจี let's go เดจีทำได้ทุกคน
这个礼物让我真的很觉得自己很不配耶，就感觉国际大明星要
ค่ะ
booster booster
出道了一样。
โอ้หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีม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 ี
booster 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 ทุกคนเดจี up เดจี up
我能跟得上这个礼物的节奏吗？
Last one minute or
พี่น้องขอบคุณใจส้มครับ
啊
ว้าวว้าวว้าว
！Keep tapping ทุกคน
嗯，不错不错，
点赞点赞。
มาแล้วมาแล้วกามินมาแล้ว
狗的口水有点臭。
แม่แป๋วขอบคุณครับ
ว้าวว้าว
ลูลูขอบคุณครับ
咋就七 万多 了呢？
Thirty sec, thirty sec，
เอ็มค่ะ thank you
สามสิบวิสามสิบวิ
泰逼格泰，
太强了，
thank you นะคะ thank you
我没有实力呀，先，
โว้โว้
你我不信，
真没有啊，麦咪党。
สุดยอดกามิน
你快点show me your power！
Thank you
พี่ชันทาชินตา
不能坐以待毙啊，
Boosters,
นี่
เขามี
喊一喊，
ค่ะเอ็มค่ะ
booster เขามี booster
好吗？我已经尽力了。
ขอบคุณค่ะ
boosters，
N A
我也在尽力啊。
A J S
苏代
Thank you, P G. Thank you.
สิบวิ
아, here I P C I P C
Welcome dice.
谢谢我们
봐 이거 봐 이거 봐 이거 봐
Oh, 的妈！Oh my god.
飞
스나이퍼. 으아!
Boosters, boosters, boosters,
过去，
เอ้า
不行，过去，
boosters, boosters.
สุดยอด
过去！哎呀妈呀！
เย้
拿什么过啊？两百分。
โอ้ยไม่ได้นวมเลยอ่ะแม่แป๋ว
拿点赞过，我点赞四百多 K 呢。
부스터가
เอ็ม วีพี
Thank you, Peter Boy.
แม่แป๋วขอบ คุณครับพี่เอเจ
Thank you, Kido. Thank you, Chi. Thank you, guys. Thank you for tapping.
感谢，
ขอบคุณครับ
谢谢我们肥肥小公举，感谢我 们
พี่แบ็คแคทพี่เรน เมเกอร์พี่วัน
Thank you, thank you.
凡凡，谢谢我们小爱，Thanks P G，ขอบคุณนะครับ，谢谢苏娜，感谢苏娜，
พี่ดีนพี่บุญโต พี่น้องยูนิไทม์ พี่บอยนะครับขอบคุณครับ เย้ เย้
谢谢我们大米，Thank Vivian，ขอบคุณนะคร
สุดยอดสุดยอดทุกคนผมฝาก tap กันหน่อยันะ
บ
โอเค
阿叶ขอบคุณครับ 谢谢我们玉 玉苏 卡ขอบคุณครับ
วินอาชัย one more best of three
Okay.
Touch Touch Linda ขอบคุณครับ
มามามา
One zero ครับ
พี่จีส วัสดีครับ
Thanks for follow, thank you.
没有实力。
เราช่วยกัน tap หน่อยนะเพื่อนๆครับก้อยขอบคุณครับ
对对对，哎，他们，哒
พี่จีสวัสดีครับ
哒哒哒嗯嗯嗯嗯嗯嗯 嗯 嗯嗯
โอเค everyone ค่ะ let's go let's go นะคะ
พี่ไลลาสวัสดีครับ
嗯嗯。
โบโบขอบคุณใจส้มครับ
ทุกคนจะคาเมนชิคกี้มาเร็ว
เรา tap กันนะพี่แฮ
ชิคกี้มาเร็วค่ะเป็นนึงนะคะ
คุณลีขอบคุณครับ ขอบคุณค รั
No way, no way they're gonna strong as the first one.
บขอบคุณครับพี่จี ขอบคุณครับ วิน thank you
Sue, Sue.
โอเคโอเค การินเดียจีพี่ลีสวัสดีครับ ช่วยกัน tap หน่อยได้ไหม พี่เหมียวสวัสดีครับ พี่เปิ้ลสวัสดีครับ พี่ดูดูมาแล้ว แอมแป้งสวัสดี พี่วานสวัสดีครับ
Thank you, Kido.
เดจี let's go นะเดจี
Thank you, Anis.
let's go นะ เดจีจ๋า
Put the names on the ranking. Put the names on the list. Put the name on the list.
ข อบคุณครับที่มาช่วย tap ครับ
Thank you, Kido.
เราใจส้มกันนะครับเพื่อน
谢谢。
谢谢，Thank you Vivian 这个，呃呃，
วินเขาแรงอยู่นะวินน่ะ
ขอบคุณนะครับ 谢谢苏娜，谢谢，多谢多谢。
Say wow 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 wow.
พี่ชินตาพี่ชินตาแรงมากเลยพี่
Hello, Katai.
กามินเติมพลังเหรอ
说不动。
เครียดอะไรพี่โอ้ยบวมเป่งผมไม่บอกพี่
Thanks for Archar. Keep tapping, keep tapping.
บอกไม่ได้พี่บวมเป่งแล้วก็
永远是我，怎么有个男生头啊？
รอ challenge ก่อนพี่โต้นขอบคุณใจส้มครับน้องเดจีสวัสดีครับพี่หมูขอบคุณใจส้มจ้าพี่แบ็คแคทขอบคุณครับ
什么情况？我以为你是男生。
ขอบคุณมากครับ
Keep tapping, keep tapping, keep tapping.
I see you in the
ช่วยกัน tap นะ ช่วยกัน tap หน่อย
Thank you,
city
นะเพื่อนๆ
Luchari
of
จ๋า
P，谢谢。
Thailand. 啊
รอก่อนรอก่อนรอ challenge ก่อนวันหน้าขอบคุณครับ
？Yeah, it's raining.
พี่กัญชัยอิโมจิมาแล้วทองเจ็ดด้วยสวัสดีนะครับพี่กัญชัยขอบคุณใจส้มครับ
Thank you for following，谢谢
我跟
โก
大家。
我跟你们说，在
ชิมาแล้วครับ
Keep tapping, keep tapping, keep tapping.
泰 国如果
พี่ดาวขอบคุณใจส้มจ้ารัสเดจี
有泰国粉丝在泰国认出我来，那一定是他火眼金睛，因为我真很邋遢的，胡子不刮，那个头发左一根右一根飞起来的，然后穿了个短裤，穿个背心，穿他那个个拖鞋，
เฮ้ย challenge ไม่มีเหรอ challenge ไม่มีเหรอ พี่กู พี่กูเดจีสวัสดี
ไม่มี
脏的要命，
ไม่มี challenge ครับ
我背个包像流浪汉。
ไม่เป็นไร
对的，要么就是把自己包的像那种蒙面战士一样的，
ยินดีครับยินดีครับ
因为怕晒，
เอามาแล้ว challenge มาแล้ว
出门不打扮的。
เดจี up เดจี up
我最好的面样子全部都是给你们的，
더블 있어요 있어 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 있어
คูณสองกันคูณสองกัน double กันครับ
就我现在人模人样这个样子都是给你们。
Hello，金珠，你好。
กุหลาบหรือเปล่ากุหลาบหรือเปล่า
我平常自己出门我懒得动，懒懒得
สามารถ ขอบคุณค่ะ
อย่า
干嘛的。
ร้อยสี่สิบสามคน
One forty-three?
Are you ready เดจี
你邋遢不来了，我邋遢的
We don't even have one forty-three together.
Are you ready เดจี
很邋遢的，像野人一样。我妈说我像野人，
Let's go
One forty-three roses.
我妈就是
Let's
Roses, roses.
说你怎么去泰国之后像野人
go
Flowers.
一样的？
Thank you, Rose.
ว้าวเร็ว มากเร็วมากเร็วมาก
Thank you, Blaze. Thank you, Candy. Thank you, Katai. Thank you, B B.
สุดยอดกามิ
苏苏苏苏苏苏
น
B 个泰，
苏的苏的，
เย้
我这怎么过？
赶紧开一 百 二十个 小号过一下
How can I pass for you?
โอเคพวกเราค
加成。
Okay, I
รับเพื่อนๆครับทีม
谢谢
uh,
ไทย
问，谢谢
ทุกคน wait,
ห้องเรา
叔叔。
Captain, everyone, wait
ห้องกามิ น
谢谢
me
double นะ
苏娜，你还是有
to
double นะ win เขาแรงอยู่นะ
吸引力的。对啊，吸引那些 破烂瓶 子啊，因 为很像
wait me to create one twenty new account, okay?
โกชีขอบคุณ
就减废品的嘛。
And we can pass.
ครับ
我吸引那些已经被用过的
มามาเรารอก่อนแล้วเขา
Yeah, I create, I
矿泉水 瓶啊、
ยังไม่ได้โอเค
create.
let's go
可乐瓶啊。
삼십
double
Me using boost glove me me glove ค่ะ
double double double
好啦，他们 要整死我们了。
Thank you, Janice. Thank you, Luca.
พี่ชินตาลุยพี่ชินตาลุย
谢谢。
Thank you มินิ ค่ะขอบคุณค่ะ
It's okay. Keep tapping, keep
Thank you นะคะ
พี่หลิน
tapping.
โอเคโอเค
ขอบคุณใจส้ม
Just the first P K.
什么 叫被人用过了，被喝过了？
จ้าพี่ยุ้ยขอบคุณใจส้มครับ
Thank you, Janice.
พี่ยุ้ยขอบคุณครับ
Thank you ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
double อยู่ครับ double อยู่ ครับ
Remember what we said? The first P K curse.
พี่ยุ้ยมา เร็วพี่บัม
Always lose.
ค่ะขอบคุณค่ะคุณ
งดของเล็กกันโอเค กามินไปแล้วแม่แป๋ว
Thank you, Janice.
เจขอบคุณค่ะ Thank you นะ
ขอบคุณครับ
คะ
Keep tapping, keep tapping. It's okay.
ใช่บัม
他直播间有多少人啊？
โอเค
为什么这些条件这么苛刻啊？
ค่ะ
Who?
ไม่บอกพี่
毕个泰，
Gami?
บวมเป่ง
对啊，
Gami 一一 K 吧，一千人。
ไม่บอกพี่
哦。
พี่ต้องรอดู
很，他很强的，他很有
You
อ้าว booster
名的，
นะคะ Thank you so much ค่ะ
booster มา
每天的调整都很强。
ว้าวขอบคุณค่ะ Thank you นะคะทุกคนจ้ะ
Last thirty sec，他是韩国人，但是他有很多泰国粉丝。
มาแล้วมาแล้ว booster ครับยี่สิบวิ
Thank you นะคะขอบคุณค่ะ
booster ยี่สิบวิครับ
Thirty sec, thirty sec.
มีไหมมีไหมมีไหม
อีกสามสี่นะ
พี่บวมเป่งขอบคุณจ้าที่ติดตามกันพี่
Keep tapping, keep tapping.
有没有五倍卡呀？
ขอบคุณใจส้มด้วยครับพี่บวมเป่ง
毕个派。
Do we have booster? Drop
Thank you
ยี่สิบวิ
one booster for Vin.
ค่ะ
มีให้กำลังใจกันบ้างไหมเพื่อนๆห้องผม
Do we have boosters? Boosters.
不是
Thank you นะคะ
Boosters.
不是，
Thank you นะคะขอบคุณค่ะ
สิบห้าวิ
没有，ไม่มี Right
麦米
พี่
now don't have.
呀，
แฮปปี้ขอบคุณใจส้ม
麦麦啊，
Don't have ไม่มี
จ้า ไม่มีไม่มีวินไม่มา
ไม่มี
麦米 cannot win，
เฮ้ยเขามาเปล่าเขาปาดหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีตัวมตัวม
เฮ้ยเขาจะปาดหรือ
这不是有吗？
哦booster.
เปล่า
Last four sec.
不够时间啊。
Snipe. Snipe. Oh, no time now.
对的，不够时间了，不够时间。谢谢小爱，谢谢小爱的五倍
บ้า ลุ้นจัดเลย
Thank you, Nancy.
卡。
Thank you, Kiddo.
没事啊，小 爱去休 息吧啊，
Thank you, P B. Thank you, B. Thank you, G.
ขอบคุณ ครับแม่แป๋ว
Thank you, Katai. Thank you, Bill.
去休息吧啊。
ครับ
Thank you, Pookie. ขอบคุณครับ
谢谢菲菲，
谢谢谢谢
โหเราไม่ได้เลยเลยขอบคุณครับแม่แป๋วพี่
感谢菲菲，It's okay，轻松玩嘛，轻松玩，
ขอบคุณ
นัท
轻松玩就好，
ครับ
แม่เอพี่บัม
好不好？谢谢素娜，谢谢谢谢。
ไก่
Everyone, thank you so much ค่ะขอบคุณค่ะ
จูก้า
Thank you นะคะ Thank you ทุกคนจ้ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เกียพี่แบ็ค แคทพี่พีเอ็ม พี่แพทพี่จิพี่ดวมเป่
Thanks P T, thank you Dia.
งขอบ คุณครับ
Thank you, Gamin. Thank you, Tower.
Thank you.
โอเคอา
谢谢。
Thank you, thank
ไทยวิ น
Thank you,
you.
กามินเดี๋ยว
Tower. ขอบคุณ
Hi.
ไปหานะเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
come back นะกามิน
อืม
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณพี่พี่เด
โอเคค่ะ
Okay
จีครับ see you ครับ
See you จ้า
ค่ะ See you soon,
see you คร
บ๊ายบายั
guys.
บ
Bye
ค่ะ
พี่เชียร์ครับ
bye.
ว้าวว้าวทุกคนจ้า Thank you so much ค่ะ everyone ค่ะ Thank you นะคะ Thank you ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Thank you นะคะทุกคนจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Thank you so much ค่ะ everyone ค่ะ Thank you เอ่อ